ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านก่อนนะคะ ก็ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในหัวข้อรูปแบบการเรียนการสอนยุคใหม่ เพื่อตอบโจทย์การศึกษาในปี สองพันยี่สิบสอง และหลังจากนี้นะคะ ทั้งในมุมมองของทางบริษัท Lannacom เองนะคะ แล้วก็ทาง HPE บริษัท Hewlett Packard Enterprise นะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ จะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในกระบวนการเรียนกระบวนการสอนได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ ซึ่งโดยบริษัท Lannacom นั้นนะคะ ก็เราทำธุรกิจในด้านเกี่ยวกับการศึกษาโดยเฉพาะนะคะ ก็ทำมาแล้วก็ ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาที่โควิดที่ผ่านมานะคะ เราก็พยายามนำในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เข้ามาช่วย support ในส่วนของมหาวิทยาลัยว่าจะทำอย่างไรให้กระบวนการเรียนกระบวนการสอนไม่หยุดชะงักไปในช่วงโควิดที่ผ่านมา และนี่เองค่ะก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่ทางเรามองว่า The Future of Learning นะคะสำหรับคนในยุคปัจจุบันจะเป็นอย่างไรนะคะค่ะก็ต้องบอกว่าผู้เรียนนะคะอาจจะไม่ใช่แค่นักศึกษาหรือนักเรียนเท่านั้นนะคะ เรามองถึงว่าผู้เรียนอาจจะเป็นคนทำงานอย่างวัยที่เรากำลังทำงานอยู่ หรืออาจจะเป็นในส่วนของผู้ที่เกษียณอายุแล้วก็ตามนะคะ ทุกคนสามารถที่จะกลับมาพัฒนาตนเองเพื่อเรียนรู้ได้อย่างตลอดชีวิตนะคะ จากภาพนะคะเราก็มองว่าการพัฒนาอย่างที่แจ้งว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง hard skill soft skill หรือการที่จะ up skill re skill นะคะทำให้ทุกคนน่ะพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ในส่วนของอุตสาหอุตสาหกรรมแรงงานแรงงานไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจุบันหรือในอนาคตได้นะคะ แต่จะบอกว่าเราจะผลักดันให้รูปแบบกระบวนการเรียนกระบวนการสอนเป็นแบบ lifelong learning ได้อย่างไร เรามองว่าจะมีปัจจัยอยู่สามส่วนด้วยกันค่ะ ที่สำคัญนั่นก็คือในส่วนของ people product process นะคะ ต้องบอกว่าในส่วนของ people เองค่ะ เรื่องของคนเอง mindset เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถาบัน ผู้สอนหรือนักเรียน ถ้าทุกคนมี mindset ที่ยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันได้ ทุกอย่างก็จะสามารถที่จะเดินต่อไปได้ในเรื่องของ lifelong learner ในส่วนของ process ก็เหมือนกันค่ะ process นั้นรูปแบบกระบวนการเรียนกระบวนการสอนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จะรองรับรูปแบบของ High Flex Learner ได้ยังไงคำว่า High Flex Learner นะคะ High Flex เนี่ยมันเป็นคำผสมค่ะ ระหว่างคำว่า Hybrid กับ Flexible การเรียนการสอนที่จะเป็นแบบออนไลน์ ออฟไลน์ หรือ on demand ก็ได้ ที่สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ในเรื่องของผู้เรียนเลือกเรียนได้นะคะ ตรงนี้เองค่ะในเรื่องของกระบวนการต้องบอกว่ามีรายละเอียดมากมายตามที่ภาพที่ทุกท่านเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเริ่มลงทะเบียนทำอย่างไรการลงทะเบียนเสร็จแล้วจะสร้างในส่วนของ classroom ห้องเรียนที่เป็น virtual ได้ทำอย่างไรในการเตรียมการสอนของอาจารย์ สื่อการสอนของอาจารย์ต่างๆ ปัจจุบันอาจจะไม่ใช่แค่ PowerPoint textbook นะคะ อาจจะต้องมีในรูปของภาพหรือโมเดล สาม ดี ต่างๆ เข้ามาเพื่อเพิ่มประสบการณ์ของของผู้เรียนให้สมจริงขึ้น ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือ onsite หรือ on demand ทุกคนก็จะได้เห็นภาพเสมือนจริงนะคะ จนกระทั่งในขณะการสอนค่ะ การสอนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการสอนทั้งแบบเลคเชอร์อยู่ในห้อง หรือการสอนในรูปแบบของการปฏิบัติการ การทำแลบต่างๆ จะทำยังไงให้คนที่ออนไลน์ onsite เนี่ยสามารถที่จะสามทำแลบในส่วนนี้ได้ ก็จะมีในเรื่องของ virtual lab ขึ้นมา หลังจากการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบนะคะ หรือการพัฒนากิจกรรมอื่น ๆ ที่อยู่ในระหว่างการเรียนการสอนทำยังไงให้จะมาเสริมในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วเราเอามาเพิ่มในส่วนของการพัฒนาตนเอง หรือการทำงานทำวิจัยต่างๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะ รวมไปถึงมุมมองด้านขวาสุดก็คือในมุมมองของผู้บริหารนั่นเอง ในเรื่องของ บี ไอ ชุดข้อมูลต่างๆ ที่ผู้บริหารจะเก็บข้อมูลระหว่างการเรียนการสอนเพื่อเอามาพัฒนานะคะ ให้เพิ่มศักยภาพของผู้เรียนให้ตอบโจทย์ในเรื่องของ lifelong learner ได้ จะเห็นว่าเมื่อเรามี people process แล้ว P ที่สามสำคัญมากนั่นคือ product product ที่ที่เรามองนะคะ เรามองในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนะคะ มีส่วนสำคัญมากที่จะเข้ามาช่วย support ในแง่ของ user experience หรือกระบวนการต่างๆ การเรียนการสอนต่างๆ ให้มีประสิทธิผลได้ดังที่พูดมาไว้นะคะ ซึ่ง topic ในวันนี้เองค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเทรนด์เทคโนโลยีของการศึกษาว่าปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ในอนาคตจะเป็นอย่างไร จากภาพที่เห็นนะคะ ก็จะบอกว่ามาจาก Gartner ค่ะ ทุกท่านบางท่านอาจจะไม่ทราบว่า Gartner คืออะไร Gartner เป็นบริษัทวิจัยนะคะ และผู้ให้คำปรึกษาทางด้านเทคโนโลยีชั้นนำของโลกนะคะ ซึ่งคน ไอ ที ถือว่าข้อมูลที่ได้มาจาก Gartner เนี่ยเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือมาก เราจะเห็นเทรนด์ที่กำลังมานะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ virtual experience Cloud Now นะคะ หรือ Hybrid Classroom ต่างๆ ก็จะเป็นเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะจาก Gartner แล้วนะคะ เทคโนโลยีนะคะมีส่วนสำคัญเข้ามาช่วยในกระบวนการเรียนกระบวนการสอนนะคะ เกือบจะทุกกระบวนการเลยก็ว่าได้ดังนั้นนะคะ มีเทคโนโลยีมากมายเลยทีเดียวนะคะ ที่เราจะต้องพูดถึง แต่ทีนี้ใน section นี้ค่ะ เราจะอาจจะขอเจาะจงเป็นแต่ละส่วนนะคะ ที่เข้ามาช่วยให้ข้อมูลซึ่งทาง HPE นะคะท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเข้ามาเข้ามาเพิ่มเติมในกระบวนการเรียนกระบวนการสอนนะคะ จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ มีการเรียนการสอนที่ปรับเปลี่ยนไปเป็นในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งเราใช้ซอฟต์แวร์ tool ต่างๆ มาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams Google Meet หรือว่าแม้กระทั่ง Zoom นะคะ ตรงส่วนนี้เรามีการปรับเปลี่ยนแล้วแบบปรับเปลี่ยนในการเรียนการสอนในห้องเรียน ทีนี้พอมาพูดถึงการเรียนการสอนแบบลงมือทำหรือว่าปฏิบัติค่ะ เราจะ ช่วยยังเราจะปรับเปลี่ยนไปยังไงนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอย่างไร เนื่องจากว่าเมื่อก่อนจากการที่ทำแบบเราต้องเข้าไปในสถานที่ หรือว่าในห้องแลบปฏิบัติการเพื่อเตรียมเครื่องมือในการทำแลบหรือแม้กระทั่งว่าเข้าไปห้องแลบคอมพิวเตอร์ในการทำงาน แต่ทีนี้พอสถานการณ์เปลี่ยนไปเราไม่สามารถเข้าไปในห้องเรียนปฏิบัติการได้เนี่ยค่ะ เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ยังไงบ้างทาง HPE เห็นว่าอย่างไรคะ
โอเคครับ ก็จากรูปแบบการเรียนการสอนที่เปลี่ยนไปนะครับ เอ่อการเรียนการสอนเนี่ยเราต้องอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะหรือเครื่อง
ใช่
iPad กันมากขึ้นนะครับ
ใช่
ดังนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือมันเหมือนกับเป็นการ communication เท่านั้น แต่เรื่องของการ practice การทำ lab เนาะหรือแม้กระทั่งการสอบเรายังติดข้อจำกัดตรงส่วนนี้อยู่นะครับดังนั้นเราจะมีเทคโนโลยีหนึ่งครับที่เข้ามาช่วยนั่นคือเรื่องของ
ใช่
Virtual Desktop Infrastructure นะครับหรือ วี ดี ไอ นะครับซึ่งตัว วี ดี ไอ อันเนี้ยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในเมืองไทยมานานพอสมควรแล้วนะครับเพียงแต่ว่ากลับมาฮิตตอนช่วง work from home เนี่ยแหละเนาะเพราะเหตุผลที่ว่า work from home เนี่ยไม่ว่าคนทำงานก็ตามเนาะหรือจะเป็นพวกนักศึกษานักเรียนก็ตามต้องอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
การที่เราจะต้องเอ่อทำงานแล้วต้องมาพึ่ง end device มากขึ้นเนี่ย solution วี ดี ไอ ก็จะเกิดขึ้นมานะครับณ
ค่ะ
ปัจจุบันครับต้องบอกว่า solution วี ดี ไอ เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายเลยนะครับสิ่งแรกที่น้องแอปเปิลกล่าวไว้เมื่อกี้เนาะเรื่องของการทำ
ค่ะ
lab ครับการทำ lab เนี่ยถ้าวันหนึ่งเรา on-site ไม่ได้เนาะ
อืม
โดยปกติเวลาเราจะไปทำ lab ในโรงเรียนหรือในมหาลัยเนี่ยเราก็ต้องไปห้อง lab เนาะ
ใช่
มีเครื่อง log on ตามคิวที่เราจองกันว่าไป แต่ถ้าเราเข้าไม่ได้ทำไงดีล่ะ Solution วี ดี ไอ ครับเราสามารถทำเป็น lab เสมือนได้เนาะ
อืม
เราสามารถสร้าง virtual machine ขึ้นมานะครับแล้วก็ลงโปรแกรมทำ lab นะครับแล้วอาจารย์ก็สามารถใส่โค้ดใส่ทุกอย่างลงไปให้ได้ สามารถคอย
มอนิเตอร์
มอนิเตอร์หรือให้
ค่ะ
instruction ตรงนั้นได้นะครับ
ใช่
การทำงานการเรียนสอนก็จะง่ายขึ้นนะครับผมตรงส่วนนี้หรือแม้กระทั่งเรื่องของการสอบวัดผลอะไรบางอย่างเนาะ
อ่า
ถ้าบอกว่าวันนี้การสอบวัดผลเนี่ยถ้าเราทำที่โน้ตบุ๊กของเราเนาะก็มีความเสี่ยงที่อาจจะไป
อ่า
Google หาคำตอบก็ได้ หรือเอ่ออาจจะมีการช่วยกันในเชิงที่แบบไม่สมควรอ่าเนาะดังนั้นเองเนี่ยการใช้
ทุจริต
Solution วี ดี ไอ ครับจะมาช่วยเพิ่ม Security ตรงนี้มากขึ้น เช่นบอกว่าวันนี้เราทำสอบผ่านเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับเราสามารถบล็อกเลยนะครับว่าห้ามใช้เว็บเบราว์เซอร์ห้ามไป
ค่ะ
search ใน Google นะครับหรือแม้กระทั่งบอกว่าวันนี้ถ้ามีคนรีโมทเข้ามาทำข้อสอบแทนให้ล่ะเราก็สามารถบล็อกตรงส่วนนั้นได้
อืม
การก๊อปเอาข้อสอบออกไปข้างนอก เราสามารถบล็อก port ทุกอย่างที่อยู่บนเครื่อง end device ของเราได้ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่า Solution วี ดี ไอ มาช่วยตอบโจทย์ตรงส่วนนี้มากพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับที่มาช่วยตอบโจทย์คืออย่างเมื่อกี้เทรนด์ที่พี่แน่เล่าให้ฟังเนาะการเรียนการสอนถัดไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเอ่อ สาม ดี มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับอาจจะต้องมีการใส่แว่นมีเห็นคนเสมือนนะครับหรืออาจจะต้องมีโมเดลอะไรหลายอย่างขึ้นมาให้มันสมจริงมากขึ้น ไม่ใช่เป็นสองมิติอย่างที่เราใช้อยู่ณปัจจุบัน
ค่ะ
ใน Solution วี ดี ไอ ก็สามารถใส่พวก graphic card ได้ครับ
ค่ะ
graphic card เนี่ยจะมาช่วยให้เรื่องของการ render การดูภาพต่างๆ มัน smooth ยิ่งขึ้นนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะมาช่วยให้ตอบโจทย์การเรียนการสอนให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ก็ที่คุณจิพูดมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์เลยนะคะ ในเรื่องของ virtual experience นะคะ ที่ว่าทำ lab แล้วทำเราจะทำ lab virtual ได้อย่างไร เอามาตอบโจทย์อย่างนี้ได้อย่างไร อย่างที่คุณจิตบอกค่ะว่าในส่วนของ virtual lab อีกรูปแบบหนึ่ง การที่นำเครื่องมืออุปกรณ์ เอ อาร์ วี อาร์ นะคะ หรือ เอ็ม อาร์ เข้ามาใช้เนี่ยอาจจะมีเป็นอีก solution หนึ่งในการที่ทำ virtual lab ได้
ค่ะ
ทุกท่านอาจจะสงสัยค่ะว่า เอ็ม อาร์ คืออะไร เอ็ม อาร์ ค่ะ ก็คือการผสมผสานระหว่าง วี อาร์ เอ อาร์ เข้ามารวมกัน การทำโลกเสมือนให้ผสมผสานกับโลกจริงได้อย่างไร ต้องบอกว่าตรงนี้ ทุกทุกท่านอาจจะเคยได้ยินละ อย่างเช่น HoloLens ถือว่าเป็น เอ็ม อาร์ นะคะ และอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ที่การนำโลกเสมือนมาซ้อนกับโลกความจริง ไม่กี่วันนี้ที่เป็นโลกฮือฮามากเลย ในส่วนของที่ทาง Facebook ประกาศใช่ไหมคะในเรื่องของคำของคำว่า Metaverse ต้องบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยค่ะ มีมานานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า มาบูมมาฮือฮานอกจากการประกาศของของมาร์คนั่นเอง เรากลับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะ ว่าอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ มีอย่างมากมายให้เลือกสรร แต่สิ่งสำคัญคงไม่ใช่แค่อุปกรณ์ แต่เป็นในส่วนของคอนเทนต์ที่จะอยู่ในอุปกรณ์นั้นมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อมูลในการรันผลประมวลผลใน ให้เห็นภาพในอุปกรณ์ หรือการทำภาพโมเดล สาม ดี ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะ นอกจากอุปกรณ์ที่ช่วยในการมองเห็นสำหรับผู้ใช้งานให้มองเห็นภาพสามมิติแล้วนะคะ เบื้องหลังภาพสามมิติที่ทุกคนจะเห็นว่ามีโมเดล สาม ดี หรือว่าข้อมูลที่เอามา visualize ในแว่น วี อาร์ เนี่ยค่ะ เบื้องหลังของเขาค่ะก็จะต้องใช้หน่วยประมวลผลนะคะที่มาก หรือว่ามีประสิทธิภาพเช่นกัน ซึ่งหน่วยประมวลผลเนี่ยค่ะ นอกจากเป็น ซี พี ยู ที่เข้ามาช่วยประมวลผลแล้ว กราฟิกกราฟหรือว่า จี พี ยู เนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่เข้ามาช่วย render ภาพอย่างที่คุณจิตกล่าวไปเมื่อกี้นะคะ ในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ช่วยประมวลผลนะคะ และนอกเหนือจากนี้ค่ะ เครื่องการประมวลผลภาพหรือว่าข้อมูลพวกนี้ยังสามารถนำไปใช้ในเรื่องของการทำวิจัยของนักข้อมูลนะคะ เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยหลาย ๆ แห่งนะคะท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเป็นนักวิจัยด้วยนะคะ ซึ่ง workload ที่ต้องจัดการนะคะ อาจจะเป็นการทำวิจัยในเรื่องของการทำ เอ ไอ หรือ Machine Learning นะคะ การทำงานในลักษณะของคอนเทนเนอร์ตรงนี้นะคะ เทคโนโลยีก็จะเข้ามาช่วยในการจัดการในส่วนนี้ด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าในมหาลัยนะครับ เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับสำคัญอย่างมากเลยนะครับ อาจจะมีหลากหลายสาขาเนาะอาจจะเป็นช่วงการแพทย์ หรืออาจจะเป็นทางวิศวกรรมเนาะ ผมขอกล่าวโดยรวมแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้สิ่งที่ประมวลผลเนี่ยหลักๆเลยนะครับหนึ่งคือ ซี พี ยู เนาะงานบางงานนะครับต้องใช้ ซี พี ยู จำนวนมากๆ ต้องใช้จำนวน ซี พี ยู เยอะๆจำนวน core เยอะๆนะครับหรืองานบางงานเน้นไปที่กราฟิกการ์ดต้องใช้กราฟิกการ์ดหรือ จี พี ยู ที่ ให้ความสามารถสูงๆในการ render จะทำให้การประมวลผลเนี่ยไวยิ่งขึ้น ดังนั้นมันจะมี สอง แกนแหละครับที่เข้ามาช่วยในการประมวลผลให้ได้ output ออกมาที่ไวขึ้นนะครับ ดังนั้นใน solution นะครับของทาง HPE ของเรานะครับ เราก็จะมี solution ที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ นะครับหรือ Machine Learning ด้วยตรงส่วนนี้ด้วย ซึ่งการทำงานให้ได้เร็วครับ มันต้องมีการ restructure โค้ดบางอย่าง ถ้าวันนี้นะครับเรายังยึดติดกับรูปแบบของ วี เอ็ม อย่างเดียวนะครับ การประมวลผลมันอาจจะยังไม่ได้ flexible เท่าที่ควร ดังนั้น solution ที่เอามาตอบโจทย์ก็คือเรื่องของ container นะครับ container เป็นอีกคำหนึ่งครับที่ดังมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
อ่าใช่
container เนี่ยเอามาช่วยให้การทำงานเนี่ย lightweight มากยิ่งขึ้นก็คือสามารถทำงานได้ง่าย สามารถ provisioning อาจจะเคยได้ยินครับว่า infrastructure as a code นะครับ เรา provisioning วี เอ็ม หรือเรา provisioning resource pool ขึ้นมาอันนึงเนี่ยแค่ key command ไม่กี่ command เราได้ resource pool ออกมาแล้ว แล้ว resource pool อันนี้นะครับสามารถเอามาต่อยอดประมวลผลได้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของการเขียนแอปพลิเคชันหรือเขียนโค้ด แต่ถ้าบอกว่าวันนี้ในส่วนของ Data นะครับ การประมวลผลที่ดีนะครับ เราต้องมีถังในการจัดเก็บ Data ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ high performance นะครับและใน solution เนี่ยเราต้องเลือกให้เหมาะสมครับว่าวันนี้ Data ของเราเป็นแบบไหนนะครับ ถ้า Data ของเราเป็นลักษณะของเป็นไฟล์ภาพ ต้องการจัดเก็บ size Data ขนาดใหญ่ เราก็ต้องการ Data Lake ที่ขนาดใหญ่ หรือถ้าบอกว่าวันนี้นะครับ เป็นไฟล์ที่เราต้องใช้ในการประมวลผลแบบไวๆ เรียกดึงข้อมูลปุ๊บต้องมาปั๊บอ่ะอันนี้ก็เลือกเป็นถังที่ high performance ก็ได้นะครับ ซึ่งใน solution นะครับของ HPE ของเรานะก็จะมีอย่างเช่นที่ได้ยินอย่างเช่นพวก Ezmeral อย่างเงี้ยก็จะ include พวกนี้มาให้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงครับ เทคโนโลยีจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าปราศจาก infrastructure ที่โอเค นั่นคือสามารถใส่ ซี พี ยู ได้จำนวนมากๆ สามารถใส่ จี พี ยู ได้ แล้วก็สามารถใส่ดิสจำนวนเยอะๆได้
ก็คือความยืดหยุ่นของ
นะครับผม
infrastructure ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการประมวลผลของแต่ละงาน เพราะว่าแต่ละงานเนี่ยเขาจะมีcharacter ของเขาที่ไม่เหมือนกันครับผม
โอเคค่ะ ซึ่งวันนี้เองนะคะ อาจารย์หลาย ๆ ท่านน่าจะได้ความรู้ในเรื่องของเทรนด์เทคโนโลยีที่หลากหลายนะคะ ที่จะเข้ามาตอบโจทย์นะคะ การสอนของอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ virtual lab นะคะ การทำในส่วนของนำระบบประมวลผลระดับสูงนะคะ มาใช้ในการพัฒนาในสื่อการเรียนการสอนนะคะ หรือเอานำมาช่วยในเรื่องของการทำวิจัยต่างๆนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนะคะเป็นแค่ tools ส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะเอามาช่วยผลักดันขับเคลื่อนให้เกิดในส่วนของ lifelong learning ได้ แต่อย่างที่แจ้งไว้ค่ะ ถ้าเรามีแต่ tools แต่ว่าในเรื่องของคนและ process เนี่ยเราไม่ได้ต่อยอดหรือไปด้วยกันแล้วเนี่ยในส่วนของการทำ lifelong learning ก็น่าจะยากขึ้นหรือว่าอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ในเรื่องของเรามองแค่ lifelong learning แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญค่ะว่าเราเองเนี่ยในปัจจุบันจะส่งต่อโลกใบนี้ให้กับคนรุ่นหลังได้อย่างไรให้อยู่ในโลกใบนี้ได้นานขึ้น Sustainable นะคะก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งนะคะที่ทั่วโลกนะคะให้ความสนใจมากนะคะ หากเรามีเทคโนโลยีที่ดีนะคะ ในเรื่องของการช่วยในแง่ของการวิจัย ลดระยะเวลาของการวิจัยเพื่อเพิ่มพัฒนาการวิจัยผลผลิตของการวิจัยได้เร็วขึ้น เพื่อเอามาตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดพลังงานนะคะ หรือในเรื่องของการลดเชื้อเพลิงการเผาไหม้ต่างๆทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยดีขึ้นนะคะ สิ่งนี้เองค่ะ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Product ต่างๆนะคะ ที่เขามองในเรื่องของ sustainable นะคะ ก็ถือว่าเราเองนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าอ่าจริงๆเทคโนโลยีทางการศึกษาค่ะ ก็มีมากมายหลายส่วนนะคะอ่ามีส่วนไหนที่ทางเราอยากจะเพิ่มเติมไหมคะเนื่องจากเวลาเราค่อนข้างจะเยอะ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ไม่ว่าจะเทรนด์เทคโนโลยีมีมากมาย อย่าง class Hybrid Classroom เนี่ย ก็เป็นเทรนด์อีกหนึ่งที่ที่อาจารย์ทุกท่านน่ะได้ยินมาพอสมควรละในสองปีที่ผ่านมา ตอนตอนนี้เองค่ะ ก็จะมีเทรนด์หนึ่งที่กำลังเข้ามานั่นคือ Hybrid Classroom
ค่ะ
อย่างที่แจ้งเมื่อกี้ว่าคำว่า Hybrid นะคะ เป็นการผสมผสานคำว่าระหว่าง Hybrid และก็ Flexible Hybrid เนี่ยคือรูปแบบการเรียนที่ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือ on-site เนี่ยก็สามารถเรียนได้ แต่คำว่า flexible คือรูปแบบของผู้เรียนเองสามารถเลือกจะเรียนได้ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มองนักศึกษาแค่นักศึกษาที่ที่มาเรียนเฉยๆ เรามองถึงผู้เรียนที่เป็นผู้ทำงาน แล้วก็ผู้เกษียณอายุละ ฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาเรียน on-site on demand อาจจะไม่ตอบโจทย์เขา มันก็เลยมีคำว่าออนไลน์หรือ on-site อาจจะไม่ตอบโจทย์ ก็เลยมีคำคำว่า on demand เกิดขึ้นมา ฉะนั้นเองหลักการของ flexible เนี่ยค่ะเราก็เลยมองสามองค์ประกอบก็คือ สามารถตอบโจทย์ในการเรียนออนไลน์ได้ on-site ได้ แล้วก็ on demand ได้ โดยทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นเรื่องของกระบวนการ แต่การที่จะทำให้เกิดเป็น Hybrid Classroom ได้นั้น เราจะมองถึงเรื่ององค์ประกอบในแง่ของ Facility นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Physical ภายในห้องเรียน จะทำยังไงให้ผู้ที่กลับเข้ามาเรียนมีความรู้สึกปลอดภัยนะคะ มีสุขอนามัยที่ดีอันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของ section ที่ทางบริษัทเราเองเนี่ยก็เคยนำเสนอไปแล้ว หากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามหรือว่าในช่องทางที่เราเคยเผยแพร่ได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าทุกเทรนด์นะคะ ก็กำลังมา ถ้าเกิดอาจารย์สนใจเทรนด์เทคโนโลยีเพิ่มเติมก็สามารถที่จะศึกษาผ่าน Gartner ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างเทคโนโลยีที่มานะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมา adapt ให้เข้ากับรูปแบบของมหาลัยของเราองค์กรของเราใช่ไหมครับ
ใช่
ว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงเอาตรงไหนเข้ามาใช้ใช่ไหมครับดังนั้นก็ต้องอาศัยคนที่เข้าใจนะครับ อย่างอย่างที่ไม่แน่เล่าให้ฟังเนี่ยก็คือน่าสนใจมากๆว่า
ค่ะ
วันนี้เราเข้าใจว่าเทรนด์เทคโนโลยีมาแบบไหน ประกอบกับวันนี้เรามี solution ที่เหมาะสมใช่ไหมครับ ที่จะเอาแบบ apply ใช้ให้มันทำงานร่วมกันได้ดี
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ก็ ต้องขอบคุณนะคะที่ทุกท่านเข้ามาอ่าเข้ามาร่วม join session นี้นะคะ จริงๆแล้วทางเรามีเทคโนโลยีมากมาย ซึ่งของเราก็คือขออนุญาตเล่าเพียงเท่านี้ เพราะว่าเนื่องจากเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ ช่วงสุดท้ายของ session นี้นะคะ อยากจะขอทุกท่านนะคะช่วยกรอกแบบสอบถามนะคะ ที่ทางทีมเราได้เตรียมมานะคะ ซึ่งทุกท่านที่กรอกแบบสอบถามนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะคะ เป็นหูฟัง Logitech เอช ห้าเจ็ดศูนย์ อี นะคะ ซึ่งต้องอ๋อมีคำซึ่งซึ่งต้องบอกว่าทุกท่านที่ตอบคำถามนะคะอาสามารถลุ้นรับได้นะคะ งั้นก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ขออนุญาตอ่านคำถามที่มีใน session นะคะ หรือว่าท่านใดมีมีคำถามที่จะถามเข้ามาใน session สามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะ